ในคืนที่วัดร้างยังคงซ่อนเงาลึกลับ เด็กหนุ่มผู้หลงทางกลับพบพระชราที่คำทำนายของท่านจะเปลี่ยนชีวิตให้กลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น คุณกล้าดูจนจบหรือไม่ เสียงลมพัดผ่านต้นไม้โบราณดังก้องราวกับเสียงคร่ำครวญของผู้ตายเก่าแก่ กลิ่นหญ้าแห้งผสมกับควันไฟจากกองธูปลอยคลุ้งในอากาศหนักอึ้ง เด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้าสู่ลานวัดร้างที่เงียบงันราวกับถูกโลกทอดทิ้ง แสงจันทร์สาดส่องเพียงครึ่งเดียวทำให้เงาของเจดีย์พังทลายทอดยาวคล้ายสัตว์ประหลาด ทันใดนั้นเสียงสวดเบาๆแทรกมาจากในวิหารมืด เสียงนั้นต่ำลึกและสั่นสะเทือนหัวใจของเขา เด็กหนุ่มหยุดนิ่งเหงื่อเย็นไหลซึมตามขมับแม้ลมหนาวยังพัดแรง เขาก้าวเข้าไปช้าๆทุกฝีเท้าดังก้องไปทั่วความว่างเปล่า ในความมืดเงาของพระชราผู้หนึ่งปรากฏขึ้น ดวงตาท่านลึกดำเหมือนบ่อที่ไร้ก้นเหว เสียงท่านกล่าวเบาๆแต่ทุกคำชัดเจนราวกับสลักลงในจิตวิญญาณ เจ้าจะได้พบสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตแต่ต้องแลกด้วยบางสิ่งที่เจ้ารักที่สุด หัวใจของเด็กหนุ่มเต้นแรงเหมือนกลองศึก เขาพยายามเอ่ยถามแต่เสียงกลับติดคอ พระชรายิ้มเพียงเล็กน้อยรอยยิ้มที่ไม่รู้ว่าคือเมตตาหรือคำสาป แสงไฟจากตะเกียงน้ำมันสั่นไหวทำให้เงาท่านโยกคล้ายสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด เสียงกลองดังขึ้นจากที่ไกลราวกับมาจากใต้ดิน พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนเบาแต่ต่อเนื่อง คำทำนายดังซ้ำในหูของเขาจนทุกเสียงรอบกายดับลง เหลือเพียงหัวใจที่เต้นแรงและเสียงท่านที่ก้องไม่หยุด เด็กหนุ่มก้าวถอยหลังแต่เท้ากลับหนักเหมือนถูกตรึง พระชราก้าวเข้ามาใกล้กลิ่นธูปเข้มข้นจนหายใจแทบไม่ออก สายตาของท่านจับจ้องลึกเข้าไปถึงจิตใจที่สั่นไหว แล้วคำสุดท้ายก็พรั่งพรูออกมาเจ้าหนีไม่ได้คำทำนายเริ่มแล้ว แสงจันทร์ดับวูบความมืดโอบรัดทุกสิ่ง เสียงระฆังวัดดังขึ้นหนึ่งครั้งก้องไปทั่วหุบเขา และเด็กหนุ่มรู้ทันทีว่าชีวิตของเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงระฆังยังสะท้อนก้องเหมือนถูกตีซ้ำจากทุกทิศทาง ลมพัดแรงขึ้นจนใบไม้ปลิวว่อนราวกับพายุเล็ก เงาต้นไม้เต้นระย้าบนพื้นดินเหมือนวิญญาณไร้ร่างกำลังเคลื่อนไหว เด็กหนุ่มหอบหายใจถี่เสียงหัวใจดังกว่าลมและระฆังรวมกัน พื้นหินใต้เท้าเย็นเฉียบราวกับซ่อนเลือดที่แห้งกรังมานานหลายศตวรรษ เขารู้สึกถึงแรงบางอย่างดึงเข้าด้านในวิหารที่มืดสนิท ไฟตะเกียงริบหรี่กระพริบราวกับกำลังจะดับ และในเงามืดเสียงสวดมนต์โบราณดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้หนักแน่นกว่าเดิม เสียงนั้นไม่ใช่เพียงของพระชราอีกต่อไป เหมือนมีหลายร้อยเสียงซ้อนทับกันจนก้องกังวานในกะโหลก เด็กหนุ่มยกมือปิดหูแต่เสียงยังดังชัดเจนในหัว ทุกถ้อยคำเหมือนคมมีดเฉือนผ่านความคิดทำให้เขาสั่นสะท้าน กลิ่นควันธูปกลับกลายเป็นกลิ่นเหม็นไม่รุนแรง คล้ายกลิ่นหนังเนื้อที่ถูกไฟเผา เขาสำลักจนแทบทรุดเข่าลงกับพื้น แต่เงาของพระชรายังคงยืนมั่นไม่ขยับแม้แต่น้อย ดวงตาท่านเปล่งแสงสีแดงเข้มราวกับไฟนรกส่องผ่านม่านตา เงารอบกายขยายออกเหมือนปีกของสัตว์ประหลาด เด็กหนุ่มถอยกรูดไปชนเสาหินร่างกายเย็นจนชา แต่ภายในอกกลับร้อนวูบวาบเหมือนมีไฟเผาอยู่ข้างใน เสียงกลองดังถี่ขึ้นราวกับหัวใจปีศาจกำลังเต้น พื้นเริ่มแตกเป็นรอยร้าวเล็กๆส่งเสียงดังกรอบแกรบ ความมืดไหลออกมาจากรอยแยกเหมือนควันดำมีชีวิต มันเลื้อยขึ้นตามขาของเด็กหนุ่มเย็นจัดจนกระดูกสั่น เขากรีดร้องแต่เสียงกลับไม่ออกมาแม้เพียงคำเดียว ดวงตาพระชราส่องประกายแรงขึ้นและเสียงท่านก็เอ่ยช้าๆ เลือดเจ้าจะเปิดประตู และเมื่อมันเปิดไม่มีใครปิดได้อีก ทันใดนั้นรอยร้าวใต้พื้นแตกกว้างเปลวไฟพวยพุ่งพุ่งขึ้นสว่างจ้า เงาสีดำจำนวนมากทะยานออกมาพร้อมเสียงกรีดร้องของวิญญาณ เด็กหนุ่มถูกดึงลงไปช้าๆเหมือนตกสู่เหวไร้ก้น ดวงจันทร์กลับส่องแสงอีกครั้งแต่แสงนั้นไม่อุ่นอีกต่อไป มันเย็นเยือกและสว่างเพียงพอที่จะเผยให้เห็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัวตรงหน้าเขา แสงจันทร์ที่เยือกเย็นสะท้อนลงบนเปลวไฟสีดำที่พวยพุ่งพุ่ง เปลวไฟนั้นไม่ให้ความร้อนแต่กลับปล่อยความเย็นกัดกินกระดูก เสียงวิญญาณคร่ำครวญดังสะท้อนเหมือนกรีดเนื้อใจทีละชั้น เด็กหนุ่มตัวสั่นเท้าแทบไม่แตะพื้นเพราะถูกดึงโดยแรงที่มองไม่เห็น ลมหายใจของเขาขาดห้วงราวกับถูกบีบคอจากด้านใน เลือดในเส้นเลือดเหมือนหยุดไหลกายแข็งทื่อราวกับรูปสลัก รอยร้าวใต้พื้นแตกกว้างขึ้นจนกลืนเสาหินรอบวิหาร เสียงหินถล่มดังสนั่นแต่กลับไม่มีสิ่งใดหยุดแรงมืดนั้นได้ พระชรายืนอยู่กลางความวุ่นวายเงายาวคลุมทั้งวิหาร รอยยิ้มของท่านบิดเบี้ยวจนไม่เหมือนมนุษย์ ดวงตาแดงก่ำส่องมาทางเด็กหนุ่มราวกับตัดวิญญาณออกจากร่าง เสียงเกื้อนเอ่ยต่ำลึกดังขึ้นอีกครั้งเจ้าคือกุญแจ และกุญแจต้องแตกสลาย เด็กหนุ่มพยายามดิ้นเสียงกระดูกดังลั่นในอกเหมือนกำลังแตกทีละชิ้น เหงื่อเย็นไหลรวมกับน้ำตากลายเป็นหยดเค็มขมบนริมฝีปาก เขารู้สึกถึงแรงดึงที่มากขึ้นราวกับมีมือหลายร้อยกำลังฉุดลงสู่ก้นเหว เสียงเล็บกรีดพื้นหินดังครืดครืดขณะที่เขาพยายามเกาะไว้ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะต่ำของพระชราดังก้องไปทั่ววัดร้าง หัวเราะนั้นหนักหน่วงและสั่นสะเทือนทุกเส้นประสาท เปลวไฟสีดำพุ่งขึ้นสูงจนแตะเพดานวิหาร และในเปลวไฟนั้นเงาร่างหมาปรากฏขึ้นช้าๆทีละส่วน เงานั้นมีปีกกว้างเหมือนค้างคาวพันปี มีกรงเล็บยาวแหลมราวกับดาบที่เปื้อนเลือด เสียงหายใจของมันดังลึกและแรงราวกับพายุซัดในถ้ำมืด เพียงแค่เงาเคลื่อนไหวอากาศก็หนักอึ้งจนเด็กหนุ่มแทบหายใจไม่ได้ เขาเบิกตากว้างหัวใจเต้นจนแทบทะลุออกจากอก แรงดึงจากรอยแยกรุนแรงขึ้นเหมือนกระชากวิญญาณออกจากร่าง พระชราเอื้อมมือออกมานิ้วเรียวยาวแต่อากาศเบาๆ และสิ่งมีชีวิตในเปลวไฟก็หันมามองตรงเข้าสู่ดวงตาเด็กหนุ่มทันที สายตาของเงาหมานั้นเหมือนหลุมลึกที่ดูดกลืนทุกแสงสว่าง เพียงสบตาเด็กหนุ่มก็รู้สึกเหมือนถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงเสียงกรีดร้องแผ่วเบาดังก้องอยู่ในกะโหลกราวกับวิญญาณของเขาหลุดร่วง ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วสันหลังเหมือนคมมีดที่ลากช้าๆ อากาศรอบกายหนาวจัดจนลมหายใจกลายเป็นหมอกขาว แต่ภายในอกกลับลุกไหม้เหมือนถูกเผาด้วยไฟนรก เสียงกลองที่ดังไม่หยุดเปลี่ยนเป็นจังหวะสับสนเร็วและบ้าคลั่ง รอยร้าวบนพื้นขยายออกจนเห็นแม่น้ำสีเลือดไหลวนอยู่เบื้องล่าง กลิ่นคาวเลือดโชยขึ้นมาจนคลื่นไส้แทบขาดใจ เงาปีกมหึมาเคลื่อนไหวช้าๆก่อให้เกิดแรงลมพัดกระแทก ใบไม้แห้งปลิวกระจายกลายเป็นเส้นมีดเล็กๆเฉือนผิวหนังเด็กหนุ่ม หยดเลือดสีสดหยดลงไปในรอยแยกเสียงฉาดังขึ้นเหมือนโลหะร้อนจุ่มน้ำ พระชรายกมือขึ้นสูงเสียงสวดมนต์กลับมาอีกครั้งหนักและทุ้มจนดินสะเทือน ทุกถ้อยคำเหมือนโซ่เหล็กพันรอบร่างเด็กหนุ่มบีบรัดแน่นขึ้นทุกวินาที เขาพยายามตะโกนแต่เสียงขาดหายเหลือเพียงเสียงลมหายใจขาดห่วง ดวงตาพระชราเปล่งแสงแดงจัดยิ่งกว่าเดิมจ้องลึกเข้ามาอย่างไม่กระพริบ ทันใดนั้นเงาหมาขยับเข้ามาใกล้ กรงเล็บมันลากผ่านอากาศเสียงดังแหลมราวกับโลหะเสียดสีกัน ความมืดรอบกายเริ่มไหลเข้าปากและจมูกของเด็กหนุ่ม เขากระตุกแรงเหมือนกำลังจมน้ำแต่ไม่มีที่ให้หนีอีกแล้ว เสียงหัวใจเต้นดังกึกก้องในความว่างเปล่า ทุกสิ่งรอบตัวมืดสนิทเหลือเพียงแสงตาแดงของพระชราและสัตว์ปีศาจ เงานั้นอ้าปากกว้างเสียงกรีดร้องนับพันดังออกมาพร้อมกัน และในเสี้ยววินาทีนั้นเด็กหนุ่มก็เข้าใจว่าเขาไม่ใช่ผู้ถูกเลือกแต่คือเครื่องบูชา เลือดของเด็กหนุ่มหยดลงไม่หยุดราวกับทุกหยาดคือเชื้อเพลิงของพิธีต้องสาป แม่น้ำเลือดเบื้องล่างเดือดพล่านฟองสีดำลอยขึ้นมาพร้อมเสียงปุดๆหน้าขนลุก กลิ่นคาวปะปนกับกลิ่นกำมะถันจนแสบจมูกและปาก เขาพยายามดิ้นหนีแต่แขนขากลับไร้เรี่ยวแรงเหมือนถูกสูบออกไปทีละหยด เสียงสวดของพระชราดังขึ้นสูงสุดจนแผ่นดินสั่นสะเทือน ทุกคำคือคมดาบฟาดฟันลงบนจิตใจเขาของเด็กหนุ่มทรุดลงเองโดยไม่รู้ตัว ดวงตาของพระชราฉายแสงแดงเรืองวาบราวกับเปลวไฟที่ไม่มีวันดับ ริมฝีปากท่านยกยิ้มช้าๆคล้ายคนที่รอคอยมานานนับศตวรรษ รอยแยกกลางวิหารกว้างขึ้นอีกครั้งคราวนี้มีแขนสีดำยาวโผล่พ้นออกมา กรงเล็บแหลมกรีดอากาศเสียงแหลมเสียดหูดังจนกระดูกสั่น เด็กหนุ่มหอบหายใจถี่รู้สึกเหมือนปอดถูกบีบอัดให้เล็กลงทุกวินาที หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดแต่ยิ่งเต้นแรงเสียงกลองก็ยิ่งเร็วตาม เงาหมาค่อยๆโผล่พ้นออกจากเปลวไฟทั้งร่าง ปีกสีดำขยายออกช้าๆคลุมทั้งเพดานวิหารจนมืดสนิท เพียงแรงขยับเล็กน้อยอากาศก็หนาวเหน็บราวกับน้ำแข็งพันปี ความมืดนั้นแทรกซึมเข้าสู่เส้นเลือดของเด็กหนุ่มทำให้เขาหนาวถึงกระดูกสันหลัง ดวงตาของสัตว์ปีศาจเบิกกว้างมองตรงมายังเขาเพียงผู้เดียว ในแววตานั้นไม่ใช่ความโกรธแต่คือความหิวกระหายอย่างไร้ขอบเขต เสียงกระหึ่มดังมาจากท้องมันคล้ายคำรามที่สะเทือนพื้นโลก ทันใดนั้นกรงเล็บยักษ์ย้ายก็พุ่งลงมาคล้ายสายฟ้าฟาดจ่อหยุดห่างจากศีรษะเขาเพียงเส้นผมเดียว ปลายกรงเล็บคมกริบสะท้อนแสงจันทร์สีหม่นวาบขึ้น เสียงเสียดแหลมของมันกรีดเข้าไปในหูเหมือนค้อนทุบไม่หยุด เด็กหนุ่มหลับตาแน่นหัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดออกจากอก ลมหายใจขาดห้วงร่างสั่นสะท้านราวกับจะสลายเป็นผง พื้นหินใต้ตัวเริ่มแตกร้าวเป็นเส้นยาวเหมือนใยแมงมุม จากรอยแยกมีไอสีดำพวยพุ่งพุ่งออกมาร้อนจัดแต่กลับทำให้ผิวหนังชา เสียงคร่ำครวญของวิญญาณดังขึ้นทีละเสียงแทรกซ้อนกันจนหนาหู เหมือนมีทั้งพันร่างกำลังตะโกนขอให้ถูกปลดปล่อย พระชรายังคงยืนนิ่งแสงตาแดงเรืองราวกับคบเพลิงในนรก ริมฝีปากท่านขยับช้าๆเปล่งคำสวดที่ไม่ใช่ภาษาใดในโลกมนุษย์ ทุกคำทำให้อากาศรอบตัวหนักขึ้นเหมือนก้อนหินทับอก เด็กหนุ่มพยายามร้องแต่เสียงกลับหายไปในความมืด กรงเล็บมหึมาค่อยๆเคลื่อนต่ำลงอีกนิด เสียงเสียดหูดังแหลมยาวราวกับชะตากรรมถูกเขียนด้วยเหล็กร้อน ลมหายใจของสัตว์ปีศาจพ่นออกมาเป็นหมอกหนากลิ่นกำมะถันฉุนจนแสบตา หมอกนั้นห่อหุ้มร่างเด็กหนุ่มไว้ทำให้ร่างกายหนักและเย็นเหมือนถูกฝังทั้งเป็น หยดเลือดสุดท้ายตกลงสู่รอยแยกเสียงดังฉาก้องสะท้อน แม่น้ำเลือดพลันคุกรุ่นคลื่นสีดำกระโจนขึ้นสูงราวกับจะกลืนฟ้า เสียงหัวเราะต่ำของพระชราดังก้องกังวานบาดลึกเข้าไปถึงวิญญาณ และในเสี้ยววินาทีกรงเล็บนั้นก็หยุดกลางอากาศก่อนที่ความมืดทั้งมวลจะถาโถมเข้าใส่เขาอย่างรุนแรง ความมืดพุ่งเข้าใส่ร่างเด็กหนุ่มเหมือนคลื่นทะเลเดือดดำนิน เขารู้สึกถึงแรงกระแทกที่บดขยี้กระดูกจนปวดแสบทุกเส้นประสาท เสียงหัวใจเต้นแรงกลายเป็นเสียงก้องในโพรงกะโหลกไม่ใช่จังหวะมนุษย์อีกต่อไป ทุกการเต้นคือแรงบีบให้ความมืดแทรกซึมลึกลงสู่เส้นเลือด สายตาของเขาเริ่มพร่ามัวแสงจันทร์ถูกกลืนจนหมดสิ้น รอบกายเหลือเพียงสีดำข้นที่ขยับได้ราวกับมันมีชีวิต เสียงคร่ำครวญของวิญญาณกลายเป็นเสียงหัวเราะเยาะนับพัน แต่ละเสียงกระซิบชื่อของเขาเรียกซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนสติแทบขาด ร่างกายหนักราวกับถูกพันธนาการด้วยโซ่เหล็กนับร้อยเส้น เขาพยายามขยับแขนแต่ข้อมือกลับถูกบีบรัดแน่นเหมือนถูกจับด้วยมือเย็นเฉียบ ลมหายใจติดขัดรู้สึกเหมือนปอดกำลังจะระเบิด ความกลัวเปลี่ยนเป็นความสิ้นหวังร่างกายสั่นระริกเหมือนใบไม้ต้องพายุ ทันใดนั้นดวงตาของพระชราก็เปล่งประกายแรงขึ้นราวกับไฟเผาผลาญในนรก ริมฝีปากท่านเกื้อนเอ่ยเพียงประโยคเดียว แต่ดังก้องทั่วหุบเขา เจ้าคือสะพานแห่งการกำเนิดใหม่ คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบลงในกะโหลกทำให้เขากรีดร้องสุดเสียง รอยแยกใต้พื้นพลันปะตูเป็นเปลวไฟสูงเสียดฟ้า เสียงสัตว์ปีศาจคำรามออกมาดังกึกก้องจนโลกสั่นสะเทือน ปีกมหือหมากางออกสุดแรงพัดเอาเศษหินและเศษซากปลิวว่อน ความมืดทั้งหมดไหลเข้าสู่ร่างเด็กหนุ่มอย่างบ้าคลั่งจนดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน ดวงตาแดงฉานของเด็กหนุ่มสะท้อนเปลวไฟเหมือนกระจกนรก ในอกของเขาเกิดเสียงคำรามต่ำรุนแรงและไม่ใช่เสียงของมนุษย์ เส้นเลือดทั่วร่างพองโตแสงสีดำไหลวนเหมือนลาวาที่มีชีวิต เขารู้สึกว่าร่างกายกำลังถูกฉีกออกและประกอบใหม่ในเวลาเดียวกัน พื้นดินสั่นสะเทือนราวกับโลกทั้งใบกำลังหายใจ รอยแยกขยายออกจนกลืนแทบทั้งวิหาร เจดีย์เก่าแก่พังทลายลงทีละส่วนเสียงหินถล่มดังสนั่นไม่หยุด ฝุ่นควันหนาทึบแต่เปลวไฟสีดำยังสว่างวาบในหมอกนั้น เสียงกรีดร้องนับพันแปรเปลี่ยนเป็นเสียงสวดสรรเสริญปีศาจ ทุกถ้อยคำคือโซ่ตรวนที่รัดวิญญาณเด็กหนุ่มจนขาดอากาศ เขาพยายามต้านแต่หัวใจกลับเต้นตามจังหวะกลองปีศาจโดยไม่รู้ตัว ยิ่งเต้นเร็วความมืดยิ่งลึกและเสียงคำรามในอกยิ่งดัง พระชรายกแขนขึ้นช้าๆฝ่ามือชี้ตรงไปยังท้องฟ้ามืด ทันใดนั้นเมฆหนาทึบปกคลุมจนดวงจันทร์ดับสิ้น ความเงียบเข้าปกคลุมราวกับจักรวาลหยุดหายใจ มีเพียงเสียงหัวใจปีศาจที่ดังแทนเสียงโลก เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงฉายแสงแรงจนทะลุความมืด รอยยิ้มแปลกปรากฏบนใบหน้ารอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว เลือดที่เปื้อนริมฝีปากกลายเป็นรอยสัญลักษณ์สีดำแผ่ขยายทั่วแก้ม และเสียงกระซิบจากเงาปีศาจดังขึ้นในหัวเจ้าคือเราแล้ว พื้นหินใต้ตัวเขาระเบิดออกเป็นเศษซาก เสาหินโบราณหักสะบั้นเหมือนกิ่งไม้แห้ง เสียงคำรามของสัตว์ปีศาจดังผสานกับเสียงกรีดร้องของเด็กหนุ่ม กลายเป็นเสียงเดียว เสียงที่ทำให้ฟ้าและดินสถานสะเทือน เสียงคำรามนั้นก้องสะท้อนเหมือนฟ้าผ่าฉีกโลกออกเป็นสองส่วน เปลวไฟสีดำพุ่งขึ้นสูงจนเผาผลาญเงาของวิหารที่เหลือเพียงซาก กลิ่นคาวเลือดเข้มข้นจนแทบกลืนอากาศรอบกาย เด็กหนุ่ม หรือสิ่งที่เคยเป็นเขา ยืนอยู่กลางเปลวไฟด้วยดวงตาแดงฉาน พระชรายังคงยืนนิ่งแต่รอยยิ้มท่านกลับกว้างขึ้นจนน่าขนลุก แสงตานั้นมอดดับลงทิ้งไว้เพียงเงามืดที่กลืนร่างหายไป เหลือเพียงเด็กหนุ่มที่ยืดกายขึ้นสูงร่างกายแปรเปลี่ยนช้าๆ ผิวหนังแตกออกเป็นเส้นรอยแผลที่เรืองแสงสีดำเหมือนฟ้าผ่าบนท้องฟ้า เสียงหัวใจเต้นช้าลงแต่แต่ละจังหวะกลับสะเทือนดินสะเทือนฟ้า รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงคร่ำครวญของวิญญาณที่ไม่มีทางหลุดพ้น เขาอ้าปากกว้างเสียงกรีดร้องแหลมยาวดังออกมา แต่ไม่ใช่เสียงของมนุษย์หากเป็นเสียงปีศาจที่สะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา เปลวไฟดับลงกระทันหันทิ้งความเงียบที่หนักอึ้ง ท้องฟ้าปิดสนิทไร้แสงจันทร์ดวงดาวมืดดับเหมือนถูกลบหายไป มีเพียงเงาของเด็กหนุ่มที่ยืนอยู่กลางความมืด ร่างนั้นไร้หัวใจของมนุษย์เหลือเพียงในตาสีแดงที่ส่องแสงในเงาสลัว และในค่ำคืนนั้นเสียงกลองปีศาจยังคงดังห่างไกล ราวกับเตือนว่าโลกใบนี้ไม่ได้เป็นของมนุษย์อีกต่อไปแล้ว